ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่อง ลำดับขั้นตอนที่จะก้าวไปสู่สมาธิ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแก่พระเจ้าอชาตศัตรูในสามัญญผลสูตร เพื่อต้องการดูตัวบาลีพุทธวจนะจริงๆเนี่ย ว่าทรงเรียงลำดับขั้นตอนว่าอย่างไง แม้แต่เรื่องตอนโน้นช่วงตรงโน้นนะช่วงก่อนที่ตรัสรู้ที่เคยที่เรียงลำดับให้ดูนะฮะว่า คือตามปกติเราก็ไม่ได้พูด พอไม่พูดก็มามันไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ไม่ได้ อย่างเช่นช่วงที่ทรงเจริญอานาปานสติ แล้วก็บรรลุสมาธิ 2-3 ระดับแล้วก็บรรลุฌาน จนถึงอรูปฌานแต่ก็ถอยกลับมาที่จตุตถฌาน สภาพจิตในขณะนั้น รับสั่งว่าเรานั้นเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิไม่หวั่นไหวไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสเป็นจิตอ่อนพร้อมที่จะน้อมไปเพื่อ รู้ ความรู้ก็เกิดขึ้นในช่วงตรงนี้ คือตอนพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปประทับบนพระแท่น ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย พระองค์ได้บรรลุ อรูปฌานแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นไปประทับมันก็ตั้งต้นจากจตุตถฌานคือถอยกลับมาและตั้งต้นจตุตถฌานแล้วก็แยกไปเจริญวิปัสสนา พญานก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้เราเห็นว่ามารที่มาผจญพระพุทธเจ้าแม้ในคราวแรกเนี่ย มันไม่ใช่กิเลส เพราะกิเลสนั้นถูกสงบไปด้วยกำลังแห่งฌานหมดแล้ว มารก็คงเป็นเทวปุตตมารมารอย่างอื่นมันก็ไม่มีแล้วนะ ขันธมารก็ ไม่มีอะไรเบียดเบียนแรง กิเลสมารก็ถูกสยบไว้ด้วยกำลังแห่งฌาน อภิสังขารมารก็สงบไปตามกิเลส แล้วก็มัจจุมารก็ไม่ได้มีอะไรแรงนะฮะไม่มีอะไรแรงจนถึงก็จะตาย แต่นี่มันคือการมองจะทำให้เชื่อมโยง คือในพระบาลีสามัญญผลสูตรเนี่ยเป็น พระบาลีที่ค่อนข้างจะท้าทาย คือว่าคนมาถามไม่ต้องการพิสูจน์ทดสอบ ต้องการจะลองดีด้วยนะฮะพระเจ้าเรียงให้เห็นเป็นลำดับเลยเป็นขั้นเป็นตอนมายาวนะฮะเป็นพระสูตรที่ยาวอยู่ในทีฆนิกาย ก็ ในข้อต่อไปนั้นแสดงในแนวของกรรมฐานคือแนวที่ ถ้าเราพูดถึงกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือแนวสัมปชัญญะปัปพะ แต่ในที่นี้ก็รับสั่งว่า ดูก่อนมหาบพิตรอย่างไรภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ดูก่อนมหาบพิตรภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป ในการก้าวในการถอยในการแลในการเหลียวในการคู่เข้าในการเหยียดออก ในการทรงผ้าสังกติบาตรจีวรในการฉันในการดื่มในการเคี้ยวในการลิ้มในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ ย่อมทำความรู้สึกตัวในการเดินการยืนการเดินการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง ดูก่อนมหาบพิตรด้วยประการดังกล่าวมานี้แลภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ นี่เป็นอารมณ์กรรมฐานเลยนะฮะ ที่เขาเรียกว่ารู้รูปนั่งรูปยืนรูปเดินนะฮะ บาลีก็เรียกว่าสัมปชัญญะปัปพะ เป็นการปฏิบัติที่มีความประณีตขึ้น กว่าข้อแรกนะฮะกว่าข้อแรก เพราะว่ากำกับ ตัวเองไว้ด้วยสติสัมปชัญญะ สติคืออะไร สติคือความระลึกการหวนระลึกการย้อนระลึกท่านอธิบายไว้เยอะนะในพวกปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยอธิบายกรอบความหมายไว้เยอะของสติ แต่ว่ากล่าวโดยเนื้อหาสาระก็คือว่า ระลึกได้ถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วทั้งของตนเองและของบุคคลอื่น ระลึกย้อนไปไกลได้เท่าไหร่ก็ดีนะ เป็นประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแล้วในอดีตเราก็ย้อนไประลึกได้ แล้วประการต่อไปก็คือ ระลึกทันในขณะนั้นๆ ทำนองการประคองบาตรที่เต็มด้วยน้ำประคองภาชนะเต็มด้วยน้ำก็แล้วกันนะ คือถือของที่มันปริ่ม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 อ่ะ ลองนึกดูถือยากไม่ใช่เล่น แต่ถ้าคนที่เขาฝึกปรือจนชำนิชำนาญเนี่ยเขาจะทำได้อย่างน่าทึ่ง นะเช่นพวกบริการบริกรบนรถไฟอันเนี้ยก็ถือของทั้งแขนเลยถือเดินไปเนี่ย เขาถือได้นะฮะเราถือสองอันก็พังแล้ว มันก็อยู่ที่การฝึกปรืออบรมบ่มเพาะของบุคคลเหล่านั้นว่าเขาฝึกปรืออบรมบ่มเพาะมาได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร การฝึกจิตในลักษณะนี้ มันอยู่ที่การรู้เท่าทันในขณะนั้นๆ เป็นการทำงานควบคู่กันระหว่างสติกับสัมปชัญญะ และหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเราระลึกออกหลังจากทำไปแล้วได้พูดไปแล้วได้คิดไปแล้วได้นึกออกว่าได้ทำอย่างนั้นไปแล้วได้พูดอย่างนั้นไปแล้วได้คิดอย่างนั้นไปแล้ว นี่ก็พูดถึงสติโดยสรุปตัวหลักจริงๆมันก็มีอยู่3ช่วงใหญ่ๆแต่ว่ารายละเอียดมันจะมีเยอะมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการ ครองชีวิตของมนุษย์ก็คือการเจริญสติ สติก็คือความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็คือสติเราก็สรุปรวมแค่สติกับความกับปัญญาก็พอแล้วนะ สองข้อนี้สามารถทำมรรคบรรลุมรรคผลนิพพานได้แล้ว เพราะว่ากุศลธรรมอย่างอื่นก็จะเกิดขึ้นติดตามมาได้เอง สัมปชัญญะนั้นเป็นอาการของปัญญาแปลว่าความรู้ตัวทั่วพร้อม ฟังแล้วก็เป็นสำนวนบาลีไปสักหน่อย คือพูดง่ายๆก็คือ ความรู้เท่าทันถึงความจริงในขณะนั้นๆ แล้วก็รวมถึงในขณะก่อน เป็นการทำงานที่ต่อเนื่องกันไประหว่าง เช่นสมมติสติระลึกว่าจะเขียนคำว่าประเทศไทยเนี่ยแล้วในขณะเขียนไปสติก็ระลึกตามไป โดยความรู้ว่าประเทศไทยเขียนยังไงพอเขียนจบก็รู้ว่าได้เขียนไปอย่างนั้น เป็นการต่อเนื่องกัน ท่านอุปมาไว้ในมิลินปัญหาว่า สตินั้นเหมือนการรวบรวงข้าวเข้ามาไว้ภายในมือ สัมปชัญญะนั้นก็เหมือนกับการตัดข้าวด้วยเคียว ของชาวนาที่เขาทำเราจะเห็นว่าคนบางคนเกี่ยวข้าวได้เร็วมาก ก็แสดงว่าสติสัมปชัญญะเขาดีมาก แล้วงานบางอย่างที่มันเร็วจนทียิบเนี่ย แม้แต่การหั่นผักหั่นเนื้อหั่นอะไรต่ออะไรต่างๆของพ่อครัวแม่ครัวเราจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยทำได้เร็วเหลือเกิน แล้วไม่เกิดอุบัติเหตุดูแล้วน่าเกิดอุบัติเหตุ แต่สติสัมปชัญญะก็ดี สติสัมปชัญญะท่านจึงจำแนกออกไปเป็น4อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือสัตตกะสัมปชัญญะ เป็นปัญญาที่ศึกษาพินิจพิจารณาค้นคว้าจนเกิดความรอบรู้ ว่าอะไรเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ก็คือการจำแนกระหว่างกุศลกับอกุศลได้นะฮะ อกุศลก็ไม่เป็นประโยชน์กุศลก็เป็นประโยชน์ ทีนี้ถ้าปัญญามันลึกซึ้งลงไปเนี่ยกุศลเราก็ใช้ประโยชน์ได้อกุศลเราก็ใช้ประโยชน์ได้ เพียงแต่ว่าใช้ให้เป็นก็แล้วกัน นะบางคราวเราจะเห็นว่า ใช้อกุศลเพื่อนำไปสู่กุศลก็มี ยกตัวอย่างท่านที่คุ้นเคยกับเรื่องของพระเวสสันดรเนี่ย ตอนกันกุมารนะฮะตอนกันกุมารเนี่ย ตอนที่ให้กันหาชาลีไปแล้วที่พระนางมัทรีกลับมาจากป่ามาถึงอาสม ก็เที่ยวติดตามหาลูกสอบถามพระเวสสันดรก็ไม่ตอบ เวสสันดรก็เบี่ยงเบนประเด็นไปพูดทำนองคล้ายๆกับพระนางมัทรีไปคบชู้สู่ชาย ไปติดต่ออยู่กับผู้ชายกลับบ้านมาค่ำมืดดึกดื่นแล้วมาเสแสร้งไปแสวงหาลูกเนี่ย คือเราจะเห็นว่ามันเป็นอุบายวิธี คือความโศกเนี่ยมันกัดกร่อนจิตใจได้ลึกซึ้งมาก แล้วก็ถ่ายถอนได้ยากเขาเรียกลูกศรคือความโศกมัน ติดตรึงจิตใจของบุคคลแล้วเนี่ยมันถ่ายถอนได้ยาก เลยก็ทำให้เกิดโทมนัส พอโทมนัสก็เกิดน้อยพระทัยนะฮะเกิดโทสะ ก็ทำให้น้อยพระทัย จนถึงก็ช็อกไปเลย ก็สลบไปก็ฟื้นคืนขึ้นมาเนี่ย กิเลสประเภทโทสะเนี่ยมันไม่ดีในแง่ที่มันโทษมันมาก แต่ดีในแง่ที่มันคลายได้เร็ว แล้วก็มันจะมีเหตุผลในการสื่อสารกันได้ในการทำความเข้าใจกันได้ ถ้าโทสะมันหายไป ในสุดมาถึงจุดหนึ่งพอนางสั่งโศกแล้วนะคลายโทสะลงไปแล้ว พระเวสสันดรก็อธิบายชี้แจงให้เกิดความเข้าพระทัยแล้วพระนางก็ยอมรับความจริงส่วนนี้ นี่เราเห็นว่าก็นำไปสู่เหตุผลสติปัญญา มันเริ่มด้วยโศกะมันเริ่มด้วยโศก แล้วก็ทำให้เกิดเป็นโทมนัส จากโทมนัสก็กลายเป็นเสียพระทัย ไปน้อยพระทัยนะฮะน้อยพระทัยแล้วก็กลายเป็นโทสะ กลายเป็นโทสะแล้วก็กลายเป็น ลดโทสะลงไป แล้วกลายเป็นความพร้อมที่จะรองรับความเหตุผลสติปัญญา เป็นกระบวนการฝึก ปรับจิตปรับสภาพจิตของบุคคล เพราะแนวการรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์เนี่ย มันไปถึงภาคบริหารเนี่ย เราจะเห็นว่าอย่างแนวอริยสัจเนี่ย ทุกข์มันก็ไม่เป็นประโยชน์ แต่เราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้สมุทัยก็ไม่เป็นประโยชน์แต่เราใช้ประโยชน์จากมันได้ นิโรธก็ไม่เป็นนิโรธเป็นประโยชน์เราก็ยิ่งได้ประโยชน์มรรคนั้นเป็นประโยชน์เราก็สร้างให้ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเวลารับสั่งสอนแสดงธรรมะเหล่านี้ในกลุ่มอริยสัจ คือธรรมะกลุ่มหนึ่งเนี่ย ควรกำหนดรู้มัน กำหนดรู้สภาพความจริงของมันว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้มีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งปวงไป ถ้าทำได้อย่างนี้มันก็มีประโยชน์ ตัวทุกข์เนี่ยเราจะเห็นว่าทุกข์เนี่ยถ้าเรามองแนวนี้เราจะได้ประโยชน์จากทุกข์ ทีนี้พอมาถึงสมุทัยเนี่ยสมุทัยมันเป็นโทษมันเป็นกิเลส ถ้าเราจะให้ได้ประโยชน์จากมันก็คือต้องลดมันต้องลดปริมาณความเข้มข้นของมันลงไป เราก็ได้ประโยชน์นิโรธมันเป็นเป้าหมายมันเป็นผลที่พึงปรารถนา ถ้าเราต้องการประโยชน์จากนิโรธก็คือทำให้แจ้ง ทำให้ปรากฏขึ้นภายในจิตเรา มรรคนั้นเป็นข้อที่ควรเจริญมรรคไปทำอย่างอื่นไม่เกิดประโยชน์นอกจากว่า นำมาลงมือประพฤติปฏิบัติ เพราะในศาสตร์กาสัมปชัญญะมันจึงมีกรอบใหญ่มาก เกิดความไม่ชัดเจนในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าในบ้านในเมืองเราเนี่ย บางทีนึกแล้วก็น่าน้อยใจนะฮะ น้ำท่วม ข้าวของเสียหายคนบาดเจ็บล้มตายบ้านเรือนพังพินาศสัตว์เลี้ยงตาย เอาก็จริงเราต้องซื้อน้ำดื่มนะ อย่างนึกว่าน้ำดื่มตาสิงเนี่ยยังไม่เคยรินใส่น้ำใส่แก้วนะฮะยังนึกว่าประมาณตะแก้วนั่นเองแต่แม้ตั้ง5 บาท น้ำท่วมบ้านท่วมเมืองนะฮะแต่เราต้องซื้อน้ำดื่มกิน นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะว่า ไม่สามารถแยกแยะเรื่องประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ได้ บ้านเราที่จริงยังสามารถจะใช้น้ำฝนได้อยู่นะฮะนอกชนบทออกไปเนี่ย แต่มีกรรมวิธีหน่อยเท่านั้นเอง ทำให้เงินสูญสิ้นเปลืองไปโดยไม่ได้คุ้มค่าไม่ได้ประโยชน์อะไร บางทีดื่มน้ำ ขวดหนึ่งยังไม่ทันอิ่มเลย นะกระหายน้ำมากๆยังไม่อิ่มนะฮะขวดเดียวนี่ไม่อิ่มมันเล็กเกินไปแต่แม้ราคาตั้ง5 บาท เสียดายสตางค์ นี่คือสิ่งที่เราไม่ค่อยได้มองกันแล้วมันก็สูญสิ้นเปลืองไปโดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา วันก่อนเนี่ยไปเห็นพระเขามีอะไรฉีดน้ำฉีดแรงมากนะ น้ำแรงมาก เราไปยืนดูแล้วสลดใจสลดหดหู่ใจว่าเอ๊ะ ทำไมอะคนทำไมคิดก็เรียกมักง่ายโดยทำไปนะอย่างนั้น คือน้ำที่มันแรงเนี่ยแสดงว่าไฟต้องแรง น้ำจึงแรงได้ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันผ่านกระบวนการกลั่นกรองมาเนี่ยเป็นทุนนะเป็นเงินนะน้ำมาเป็นเงิน ไฟก็เป็นเงินมาจากน้ำมัน แล้วเราก็ขี้เกียจนิดเดียวเองคือฉีดน้ำเพื่อล้างคณะเป็นคณะนะ เพราะความขี้เกียจของมนุษย์เนี่ย แต่มนุษย์ไม่ได้มองถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ว่าการทำอย่างนั้นเนี่ย เราสูญเสียเงินตราต่างประเทศไปเยอะแยะจากน้ำมันเป็นไฟฟ้า แล้วเครื่องมือที่เอามาฉีดเนี่ย ก็ทำเมืองในประเทศไทยหรือนอกประเทศไทยก็ไม่รู้แหละทำนอกทำในก็ต้องมีวัสดุบางอย่างมาจากนอก นี่พอ คนเรายิ่งเกียจคร้านลงไปเท่าไหร่เนี่ยนะฮะยิ่งเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น เพราะความสะดวกสบายในที่จริงมัน สิ้นเปลืองอีกด้านหนึ่งโดยเราไม่รู้ว่าเราสิ้นเปลืองไปเยอะ ปัญหาสำคัญว่า ต้องแยกแยะประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ให้ชัดเจนขนาดว่า เราเดินไปได้กลิ่นมาเนี่ยต้องจำแนกได้ว่ากลิ่นนี้ควรสูดหายใจเข้าไปหรือไม่ และประการต่อไปก็เรียกว่า โคจรสัมปชัญญะคือต้องรู้ทางไหนที่ไหนควรไปหรือไม่ควรไป ก็หมายรวมไม่ควรดูไม่ควรดูควรควังไม่ควรควังควรดมไม่ควรดมควรลิ้มไม่ควรลิ้มควรจับต้องไม่ควรจับต้องนี่ควรเหนียวนึกตรึกนึกหรือไม่ จนถึงกับขนาดความคิดเนี่ยกระบวนการทางความคิดเนี่ย ฉลาดในกระบวนการคิดว่าเรื่องนี้ควรคิดหรือไม่ เป็นเรื่องอะไร นะคิดไปเพื่ออะไรคิดแล้วได้ประโยชน์ยังไง นะแต่คิดแล้วไม่ได้ประโยชน์จะคิดไปทำอะไร ต้องจำแนกแยกแยะชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรียกว่าฉลาดในกระบวนการของความคิดอย่างความคิดที่เกี่ยวกับกามวิตก เกี่ยวกับพยาบาทเกี่ยวกับการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยไม่รู้จะคิดไปทำอะไร วันก่อนก็มีข่าวทางโทรทัศน์เป็นทำนองใบปลิวโจมตีไปทางจุฬารัฐมนตรีผู้ว่าทางภาคใต้อะไรเนี่ยไปอ้างกลุ่มชมรมพุทธ มันก็หาเรื่องทำให้วุ่นวายนะ ก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าทาง ศาสนิกอิสลามเขาก็ทำด้วยความเรียบร้อยนะฮะมันเป็นความรู้สึกที่ควรแก่การแสดงแล้วก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่อยู่บนพื้นฐานรัฐธรรมนูญ เขาก็แสดงไม่ใช่เป็นปฏิปักษ์ แต่เป็นการแสดงให้ยุติเวรภัยอันตรายซึ่งใครๆก็คิดอย่างนั้นนะต้องการนะมันยุติมันไม่รู้จะฆ่าเปลี่ยนฆ่ากันไปทำไม นะเดือดร้อนกันไปเปล่าๆแล้วบ้านเมืองก็ป่วนกันไปหมดเลยโลกก็ป่วนกันไปหมดเลย คือการฆ่าเขาฆ่าเราเนี่ยที่จริงมันไม่ดีทั้งนั้น มันก็จากการสังเกตติดตามข่าวคราวต่างๆเนี่ยเขาทำด้วยความเรียบร้อยนะฮะไม่ได้โวยวายไม่ได้เผาทำลายไม่ได้ไปบุกขยมพังประตูสถานทูตอะไรต่ออะไรมันไม่ขนาดนั้น มันไม่ใช่ถึงกับชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านแต่ว่าการ แต่ใบปลิวก็ใบปลิวนะอย่าไปเอานิยายอะไร ก็ปล่อยเป็นเรื่องใบปลิวไปเป็นเรื่องธรรมดาไป ธรรมดาคนเราเนี่ยเมื่อ มีคนชอบก็มีคนไม่ชอบ แต่บางทีเนี่ยคนที่ทำใบปลิวก็อาจจะมีเพียงคนเป็นคนเดียวแต่นี่คือใบปลิวนี่เราต้องนึกนะว่าที่จริงมันเป็นบุคคลเป็นคนเดียวเขียน แล้วก็อัดโรเนียวไปเท่าไหร่ก็ได้นะฮะถ่ายเอกสารออกไปเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้แปลกอะไร ไปเข้าไปเครื่องโรเนียวเวลาเนี่ยมันมีเยอะพิมพ์ออกไปเนี่ย แต่สมบัติสำนวนความคิดความเห็นนี่เป็นเรื่องของคนคนเดียว เดี๋ยวเป็นนิยายมากก็ปวดหัวเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆก็ปล่อยให้เลยไปตามเลยนั่นคือเป็นเรื่องที่ไม่ควรคิด มันต้องฉลาดในกระบวนการทางความคิด แล้วก็ต่อไปก็รู้อะไรเป็นที่สบายไม่เป็นที่สบายอาหารเป็นที่สบายอากาศเป็นที่สบายอารมณ์เป็นที่สบายบุคคลเป็นที่สบาย ธรรมะเป็นที่สบายอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ต้องหาความสบายต่างๆให้ได้ จนสามารถขจัดความหลงได้ ทีนี้สติสัมปชัญญะก็ใช้ไปในอิริยาบถทั้งปวงไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะคือใครจะทำอะไรก็ตาม ให้กำกับไว้ด้วยสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ทรงแสดงว่า ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไป ในการก้าวเท้าไปข้างหน้าในการถอยในการแลในการเหลียวในการคู่เข้า ในการเหยียดออกของแขนของเท้าอะไรต่ออะไรก็ตามนะฮะ อย่างที่เขากรรมฐานประเภทยุบหนอพองหนอเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการยกมีการเหยียดมีการเหยียบ ยกเท้าขึ้นเหยียดเท้าออกกดเหยียดเท้าลง ยกย่างเหยียบอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไป คือฝึกสติรู้เท่าทันต่ออิริยาบถที่ยกขึ้น บางคำนักก็ทำยกมือนะฮะยกมือเราจะมาคู่ข้าวเหยียดออกคู่ข้าวเหยียดออกก็ตั้งสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันต่อ อาการคู่ข้าวแล้วก็เหยียดออก นะลูกศิษย์ก็นั่งทำอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิธีฝึกอ่ะ ท่านฝึกเอาอย่างเดียว แต่ว่าที่พระเจ้าสอนเนี่ยหมายความว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใดก็ตามประเด็นสำคัญว่าคุณรู้เท่าทันอิริยาบถเหล่านั้น รู้เท่าทันอิริยาบถที่เราทำในการคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกคู่เท้าเข้าเหยียดเท้าออก ในการนุ่งห่มผ้านะแต่งเนื้อแต่งตัว ในที่นี้ก็เรียกว่าทรงผ้าทรงสังฆาติบาทและจีวร เอาจีวรมาห่มก็ห่มทำยังมีสติ เอาอังสะมาสวมก็สวมยังมีสติเอาสังกติมาพาดก็พาดยังมีสติ เวลาจะ ในการฉันก็ดีในการดื่มก็ดีในการเคี้ยวก็ดีในการลิ้มก็ดีในการถ่ายนะแม้แต่ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะเนี่ย มีสติสัมปชัญญะเข้ากำกับ ทำความรู้สึกตัว ในการเดินการยืนการนั่ง นะการหลับ ถึงการหลับนะฮะการนอนการหลับเนี่ย ยืนเดินนั่งนอนในที่จริงเป็นอิริยาบถปภะ แต่รายละเอียดตรงนี้มันเป็นสัมปชัญญะปภะก็ทรงแสดงรวมกัน ในสัมปชัญญะปภะเองก็ว่าอย่างเงี้ย ตลอดถึงว่าในการตื่นขึ้นในการพูด ว่าตอนใดควรพูดพูดเรื่องอะไรพูดไปเพื่ออะไรพูดแล้วได้ประโยชน์ยังไง แล้วในการนิ่ง ทำไมจึงนิ่ง นิ่งแล้วต้องมีเหตุมีผลนะฮะไม่ใช่ว่านิ่งโดยไม่มีเหตุมีผล เรื่องบางเรื่องเนี่ย เขาเรียกว่าพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง แต่เรื่องบางเรื่องบางคนจะพูดให้กระจ่าง นะอย่างเรื่องท่านอิสระมุนีนี่ที่จริงตัวเองควรมาพูดให้กระจ่าง เพราะว่าดูประเด็นแล้วมันไม่น่าจะลึกลับซับซ้อนอะไรนักหนา แล้วก็อธิบายชี้แจงเพื่อให้เกิดความสบายใจโดยการของคนทุกฝ่าย เพื่อนสพรหมจารีทั้งหลาย แต่ทราบแล้วก็สบายใจไปเราไม่รู้จักหรอกไม่เคยเห็นไม่รู้จักนอกจากเห็นภาพทางโทรทัศน์ แต่ว่า คนที่มีความสามารถ ศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะปฏิบัติธรรมะได้กันไหนเพียงไรก็ไม่รู้แหละ คือสอนธรรมะได้เนี่ยเขาเรียกว่าบัณฑิตสมมติว่าเราสอนธรรมะได้แต่เราบกพร่องในด้านศีลเนี่ย บัณฑิตก็สรรเสริญในด้านของธรรมะ แต่ว่าตำหนิในด้านศีล คือด้านสุตะนะฮะตำหนิในด้านศีล เราเอา 100% อะไรไม่ได้หรอก แต่แน่นอนถ้าทำได้อย่างเนี้ยมันก็เป็นที่ว่าเป็นการอยู่อย่างมีสติ คือครองชีวิตอย่างมีสติ ซึ่งเป็นหลักการในประการหนึ่งที่จะก้าวไปสู่ ฌาน ทั้งสี่ประการ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี